เรื่องเล่าขลังของราชบุรี ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และตำนาน ราชบุรีไม่ใช่แค่เมืองที่มีธรรมชาติสวยงามและวัฒนธรรมที่น่าสนใจ แต่ยังเป็นเมืองที่มีเรื่องเล่ามากมาย ทั้งตำนานเก่าแก่และเรื่องราวลึกลับที่เล่าขานกันมาชั่วรุ่นชั่วอายุคน มาสำรวจเรื่องเล่าบางส่วนของราชบุรีกันเลยครับ ตำนานทุ่งเขางู ทุ่งน้ำท่วมทุ่ง ภาพทุ่งเขางูในฤดูน้ำหลากเคยถูกนำมาใช้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดราชบุรีมาก่อน เรื่องราวของทุ่งเขางูที่เคยเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ และในช่วงฤดูฝนจะกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ ทำให้เกิดเป็นตำนานและความเชื่อมากมาย เมืองลับแล มีเรื่องเล่าว่าบริเวณเขางูอาจมีเมืองลับแลซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นเมืองที่มีอารยธรรมสูง แต่ไม่เปิดเผยตัวต่อภายนอก เรื่องเล่าผีสางนางไม้ นางไม้ตะเคียน เช่นเดียวกับหลายพื้นที่ในประเทศไทย ราชบุรีก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางไม้ตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่ โดยเฉพาะตามริมแม่น้ำแม่กลองและบริเวณป่า ผีปอบ เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีปอบก็เป็นที่รู้จักกันดีในราชบุรี โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทผู้คนเชื่อว่าผีปอบจะออกมาดูดเลือดในเวลากลางคืน เรื่องเล่าอื่นๆที่น่าสนใจ พระธาตุกลางน้ำ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคและความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุกลางน้ำ โบสถ์เก่าและถ้ำลับ มีเรื่องเล่าว่าโบสถ์เก่าบางแห่งในราชบุรี สร้างขึ้นเพื่อปิดปากถ้ำที่มีจระเข้ยักษ์อาศัยอยู่ เรื่องเล่าจากท้องถิ่น ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายที่แตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่ของราชบุรี เช่นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีพรายเจ้าที่หรือสิ่งลี้ลับอื่นๆ